สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่ดาวพาทุกคนมาดูเกษตรผสมผสานของแม่ดาวนะคะ นี่นะคะ ทางเข้าสวนข้างบ้านของแม่ดาวนะคะ ก็จะมีผักมากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ กินเองนะคะภายในครัวเรือนของเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ มีมะเขือเทศมะเขือเปราะนะคะ มีผักชีเพิ่งปลูกใหม่นะคะ นี่นะคะ ต้นหอมนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหอมดอกที่แม่ดาวเพิ่งลงใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศ อันนี้เป็นซุ้มรั้วข้างบ้านนะคะ นี่ผักบุ้งจ้าทุกคนกำลังงามๆเลยจ้านะคะ นี่ก็จะเป็นต้นหอมอีกนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นแปลงผักไชเกี้ยของแม่ดาวนะคะ นี่นะคะ ทุกคนมีหลายอย่างหลายพันธุ์มากมายเลย ผสมผสานกันไปนะคะ มีบวบมีแฟงมีแตงนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่มีส้มโอ นี่นะคะ มีทุเรียนนะจ๊ะทุกคนนี่มีหลายอย่างมากมายกันเลยจ้าทุกคน